เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับ Samsung Galaxy A Series นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Galaxy A55 5G หรือว่า Galaxy A35 5G นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันว่าในการเปิดตัว A Series รุ่นใหม่ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับและก่อนเปิดตัวนี้นะผมได้มีโอกาสไปลองใช้งานมาแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ลองสัมผัสประสบการณ์หลาย ๆ แบบ แล้ววันนี้เอาภาพบรรยากาศที่ได้ไปทดลองเนี่ยมาฝากทุกคนด้วยนะผมแล้วก็ได้ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นด้วยว่าฟีเจอร์ที่มันอัปเกรดมาใหม่เนี่ยเขามีอะไรบ้างแล้วเราได้ทดลองการถ่ายภาพมาบ้างการใช้งานมาบ้างบางส่วนน่ะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องแรกนะ Galaxy A Series ที่มาครั้งนี้เนี่ยเขายังเน้นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ 4K อยู่นะผมบอกเลยว่าจากรุ่นก่อนเนาะ A54 แล้วก็ A34 เนี่ยเขาก็เน้นเรื่องของการถ่ายวิดีโอ 4K อยู่แล้ว แต่ว่ามารอบนี้เนี่ยมีการอัปเกรดแล้วก็การใส่ประสิทธิภาพการถ่ายวิดีโอ 4K ให้ดีขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการถ่ายวิดีโอ 4K ครั้งนี้ผมเขาบอกว่ามีการอัปเกรดให้ชัดขึ้นถึง 4 เท่าเลยนะครับแล้วก็ทั้ง 2 รุ่นนะครับผมจะได้กล้อง 3 ตัวเหมือนกัน แล้วก็ความละเอียดจะต่างกันนิดนึงนะครับ อย่างตัวของ A35 5G นะครับผมจะได้กล้องหลักเนี่ย50 ล้าน แล้วก็มีกันสั่น OIS นะครับ แล้วก็กล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล กล้อง macro นะผม 5 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้า 13 ล้านนะครับตัวของ A35 5G ก็อัปเกรดกล้องหลักนะผมจากเมื่อก่อนที่เป็น A34 นะก็จะได้อยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล แต่ตัวนี้ก็จะได้เป็น 50 ล้านผมแล้วก็มีจุดเด่นในเรื่องของการถ่าย Night Portrait สามารถถ่ายคนได้คมชัดในเวลากลางคืนไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอนะครับในตัวของ A35 ตัวนี้นะครับส่วนตัวของ A55 ตัวนี้นะผมกล้องหลักก็เป็น 50 ล้านเหมือนกันแต่จะเป็น Sony Lens นะครับผมแล้วก็มีกันสั่น OIS เหมือนกันและขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นเป็น 2.0 ผมจากขนาด 1.0 ในกล้องหลักของ Galaxy A54 5G นะครับตัวนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาเนาะแล้วกล้อง Ultra Wide ผม 12 ล้านพิกเซล กล้อง macro 5 ล้าน แล้วก็ตัวนี้จะได้กล้องหน้าที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ อันนี้นิดนึงก่อนจะไปต่อเรื่องการถ่ายวิดีโอ 4K ผม การถ่ายวิดีโอ 4K เนี่ยจะมีความแตกต่างกันนิดนึงในตัวของ A55 5G แล้วก็ A35 5G นะผม ซึ่งตัวของ A55 5G ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ทุกเลนส์นะผมว่าจะเป็นเลนส์กล้องหลัง 3 ตัว หรือว่ากล้องหน้าเนี่ยถ่าย 4K ได้หมดเลย ต่อให้เป็นตัว A35 5G ตัวนี้เนี่ยจะได้ใช้แค่กล้องหลักที่สามารถถ่าย 4K ได้แล้วก็กล้องหน้าเท่านั้นนะผมอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทุกเลนส์เหมือนตัวของ A55 5G นะครับแล้วที่สำคัญของการถ่ายวิดีโอ 4K นะเขาบอกว่าถ่ายมาแล้วนะผมวิดีโอที่เราถ่ายมาที่ผมขึ้นให้ทุกคนได้ดูนะสีสันคมชัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแคปวิดีโอนะผมตัวนี้นะมาทำเป็นรูปแล้วก็รูปที่เราแคปหรือ crop มาเนี่ยส่วนไหนมันก็คมอยู่เหมือนเดิมนะผมเดี๋ยวอย่างที่วิดีโอที่ผมขึ้นให้ดูนะผมก็คือวิดีโอที่เล่นสเก็ตบอร์ดนะผมแล้วก็แคปมาเป็นรูปภาพ แล้วก็ลองซูมดูรูปภาพที่เราแคปมาเนี่ยก็ยังคมชัดอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับก็สามารถที่จะเอารูปเนี่ยไปใช้งานต่อได้เลยเผื่อบางทีใครเนี่ยอาจจะเป็นสายเซลฟี่ที่แบบว่าชอบอัดวิดีโอนะครับผมอัดวิดีโอเดินอยู่นะแล้วก็โพสท่าไปมาไปมาแล้วค่อยมาคัดรูปทีหลังนะการถ่ายแบบนั้นเนี่ยสามารถใช้ Galaxy A Series ตัวนี้เนี่ยไปถ่ายแล้วก็ค่อยมาแคปรูปทีหลัง แล้วก็เอามาโพสต์ได้แบบคมชัดได้เลย แล้วก็ทั้งสองตัวนี้ผมสามารถถ่ายวิดีโอ 4K HDR ได้นะผมแต่ว่าจะใช้แค่กล้องหลักเท่านั้นที่สามารถถ่ายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหลักๆที่เขาอัปเกรดให้เรื่องของการถ่ายวิดีโอในตัวของ Galaxy A Series ตัวนี้เนี่ยให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะผมแล้วก็เน้นเรื่องของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอให้ดีมากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องแรกเรื่องหลักๆ เลยที่เขาอัปเกรดมาในตัวของ Galaxy A Series นี้นะผมใครที่อยากได้โทรศัพท์ที่มันราคาไม่แรงนะผมหมื่นต้นๆเนี่ยแล้วก็ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ 4K อย่างตัว A55 5G ตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายได้ทุกเลนส์จริงๆ ก็สามารถซื้อไปได้ หรือว่า A35 5G ตัวนี้ก็สามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ใช่ทุกเลนส์แต่ว่าได้เลนส์หลักได้กล้องหน้าตัวนี้ไปถ่าย 4K แล้วก็อาจจะพอดีแล้วก็สามารถเลือกซื้อไปได้เลยนะผมต่อมาคือเรื่องของดีไซน์นะผมที่เราได้ดูกันว่ามารอบนี้เนี่ยเขาก็มีการเพิ่มดีไซน์นะครับผมแล้วก็ปรับปรุงอะไรให้มันดูสวยงามมากขึ้นให้มันดูดีมากขึ้นด้วยนะ อย่าง 2 ตัวนี้นะผมเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะมี Key Island เพิ่มขึ้นมานะผมแล้วก็เรื่องของตัวเครื่องขนาดหน้าจอเนี่ยได้ 6.6 นิ้วเท่ากันนะครับผมคุณภาพของจอเป็น Full HD Plus ครับผม Super AMOLED Refresh Rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับผมแล้วก็ความสว่างสูงสุด 1,000 nit นะครับอันนี้คือเหมือนกันเลย และตอนนี้ยังมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP67 นะครับป้องกันฝุ่นได้ 100%ป้องกันเรื่องของการแทรกซึมของน้ำจากการแบบว่าแช่น้ำในอุปกรณ์ลึกได้สูงสุด 1 เมตรเลยนะ จากการที่ได้ไปร่วมงานวันก่อนนะครับผมเขาก็มีการโชว์เลยว่าเปิดม่านน้ำมาแล้วก็วางมือถือไว้เลยนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาให้เราได้เห็นเลยว่ามันกันน้ำได้จริง ๆ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับใครที่อาจจะต้องการ activity หรือว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยมี activity ที่ต้องไปเจอน้ำบ่อยมาก แล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะโดนน้ำบ่อยๆอะไรเงี้ยก็คือตัว Galaxy A Series ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับใครที่อาจจะเจอน้ำบ่อยๆนะครับและเรื่องของหน้าจอนะผมจากรอบก่อนที่ใช้เป็น Gorilla Glass 5 นะผมรอบนี้ก็ใช้เป็น Gorilla Glass 7 Plus นะครับผมแล้วก็เรื่องของดีไซน์นะก็ดูเป็น Galaxy A เพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามี Key Island แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมีความเหลี่ยมมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะผมในตัวของ Galaxy A35 แล้วก็ Galaxy A55 นะครับอย่างตัวของ Galaxy A55 5G นะครับผมดีไซน์ของด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยจะเป็นกระจกนะผมแต่ว่าขอบข้างเนี่ยรอบตัวเครื่องเนี่ยเขาจะให้เป็นโลหะมานะครับซึ่งก็ดูพรีเมียมมากขึ้นแบบเยอะขึ้นแล้วก็สวยมากขึ้นนะครับแล้วก็มีสีให้เลือกด้วยกัน 3 สีก็คือ Awesome Ice Blue นะครับผม Awesome Lilac แล้วก็สี Awesome Navy นะครับส่วนตัวของ Galaxy A35 5G นะตัวนี้ก็ได้อัปเกรดดีไซน์ฝาหลังเป็นกระจกเหมือนกันนะครับผมจากรุ่นเดิมเนี่ยที่เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ปรับโฉมดีไซน์หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ Punch Hole Display นะครับพื้นที่ในการใช้งานหน้าจอเนี่ยก็คือใหญ่มากขึ้นนะครับผมเต็มตามากยิ่งขึ้น แล้วก็เรื่องของสีมี 3 สีเหมือนกันนะครับผมคือ Awesome Ice Blue ตัวนี้เป็นสีไฮไลท์เลยนะครับผมแล้วก็ Awesome Lilac แล้วก็ Awesome Navy นะครับส่วนเรื่องของสเปคที่เขาให้มาใน Galaxy A Series นะครับผมเริ่มที่ Galaxy A55 5G นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเราจะได้ Memory ที่8 GB แล้วก็ 12 GB มีให้เลือก 2 ตัวนะครับแล้วก็ Storage อยู่ที่ 128 GB แล้วก็ 256 GB สามารถเพิ่ม micro SD card สูงสุด1 TB นะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้ชิปเซตเป็น Exynos 1480 นะผมเป็นชิปเซตตัวใหม่เลยเนาะ แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะผมสามารถชาร์จไวอยู่ที่ 25 วัตต์ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกม ระบบการระบายความร้อนเนี่ยผมหรือว่า Vapor Chamber เนี่ยใหญ่ขึ้น 74%เลยนะผมเอาภาพให้ทุกคนมาฝากในเรื่องของการแกะหลังตัวเครื่องให้ดูเลยว่าจากรุ่นก่อนกับรุ่นปัจจุบัน A55 5G ตัวนี้เนี่ยมี Vapor Chamber ใหญ่ขึ้นมากจริงๆ แล้วก็เรื่องของการระบายความร้อนเพิ่มขึ้นได้ดีจริงๆนะครับ ส่วนตัวของ Galaxy A35 5G นะผมตัวนี้ได้แรมอยู่ที่8 GB เนาะแล้วก็ storage อยู่ที่ 128 GB นะครับ micro SD card สามารถเพิ่มได้สูงสุด1 TB เหมือนกัน แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จไวอยู่ที่ 25 วัตต์นะครับ และตัวของ Galaxy A35 5G จะได้ตัวของชิปเซ็ต Exynos 1380 นะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคเบื้องต้นที่เปิดตัวมาว่าให้ทุกคนได้เห็นก่อนว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยมีอะไรอัปเดตบ้าง แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยยังเน้นหรือว่าโฟกัสด้านไหนนะผมฟีเจอร์หลักๆฟีเจอร์เด่นๆเนี่ยเป็นเรื่องไหนอย่างที่บอกไปก็คือในรุ่น A Series รอบนี้ก็คือยังเน้นเรื่องของการถ่ายวิดีโอ 4K ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะผมหรือว่าเรื่องของการใส่ชิปเซ็ตเข้ามาใหม่นะผมให้มันสามารถใช้งานได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะผมยังไงเรื่องของการรีวิวแบบละเอียดของตัวเครื่องนะผมเดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปมาให้ทุกคนแยกดูอีกทีเนาะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรบ้างแล้วมันทำอะไรได้บ้างมากกว่าการที่ซื้อมาถ่ายวิดีโอ หรือว่าเน้นจุดเด่นเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยจะลองหยิบไปถ่ายวิดีโอให้มันดูได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ชัดมากยิ่งขึ้น แล้วก็การใช้งานแต่ละรุ่นให้มากยิ่งขึ้นนะผมก็สามารถรอติดตามได้ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาพรีวิวให้ทุกคนได้ดูก่อนประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของราคาทั้ง 2 รุ่นนี้ดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยตัวของ Galaxy A Series นะผมไม่ว่าจะเป็น A35 5G หรือว่า A55 5G ตอนนี้เนี่ยเปิดวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับตัว Galaxy A55 5G นะครับจะมีให้เลือก 2 ตัวด้วยกันก็คือตัว RAM 8 GB แล้วก็ ROM 128 GB นะครับราคาอยู่ที่ 13,999 บาท และตัวของ RAM 12 GB ROM 256 GB เนี่ยราคาอยู่ที่ 15,999 บาทนะครับส่วนตัวของ Samsung Galaxy A35 5G นะ ตัวนี้จะราคาเพียง 11,999 บาทนะครับ สามารถหาซื้อได้ในช็อปออนไลน์ทุกที่เลยนะครับผมรอบนี้ได้เห็นดีไซน์คร่าวๆกันไปแล้วนะผมตอนนี้ผมมีคลิปที่ผมทำไว้แล้วเนาะเป็นคลิปแยกสำหรับ 2 ตัวนี้เลย แล้วก็การเปรียบเทียบสำหรับ 2 ตัวนี้ว่าทุกคนจะซื้อตัวไหนดีนะครับผมก็สามารถรอดูกันได้ ผมจะพยายามทำให้มันละเอียดเนาะคลิปนี้ก็เราได้มาดูเครื่องก่อน แล้วก็อยากจะมาบอกข่าวก่อนแล้วว่าวันนี้เปิดตัวแล้วของ Galaxy ตัวใหม่ที่เป็น Galaxy A Series เนี่ยผมก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้สำหรับใครที่สนใจหรือว่าใครที่รอรีวิวจากเราอยู่ที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้น ที่เราไปทดสอบทดลองมาให้ทุกคนมากยิ่งขึ้นน่ะก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวรอบหน้าเรามารีวิวให้กันแบบเจาะลึกให้กับทุกรุ่นเลยนะผมเผื่อใครที่สนใจรุ่นไหนนะก็จะสามารถตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นนะผมยังไงขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามคลิปนี้ผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้านี่คือทั้งหมดจาก DK Land นะครับ